หนูจะไปเที่ยวไทยค่ะ ดีใจตื่นเต้นหนูตื่นเต้นกัน หนูตื่นเต้น วันนี้จะไปเที่ยวเที่ยวไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวนะคะ
ใช่ค่ะ
มือระวังโดนบังเลนหน้ากล้องค่ะลูก มือข้างนี้ค่ะลูก โอเคค่ะ เราไปกับใครบ้างคะใบตอง
ไปจับหมาม่าป้าป๋าอาจนอาม่า
แล้วถ่ายป๊าป๊าหรือยังคะ
ป้าป๋าถ่ายถ่ายรูปหน่อย
ไปเซี่ยงไฮ้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินนะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้กำลังอยู่บนรถนะคะกำลังเดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองนะคะ
ไม่เขาอยากให้เราไปพูลวิลล่าไง
ไม่เอาติดหน้าอีกแล้วไหม เจอกันที่สนามบินนะ
โอเคบ๊ายบาย
นี่มีคนมาส่งด้วยนะคะสองคนนะคะ ไม่ได้ไปด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ไม่มีปิดมือมันเลย
จะได้ฉุนเนี่ยทำไม ใช่
สวย
หลับตาตานะคะโอเคบายยัง อ่ะ เอามามั่ง
เอาถึงแล้วเหรอเนี่ย ถึงแล้ว ถึงแล้วนะ
สุด นี่ค่ะสนามบิน
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย มาเฝ้าของอยู่มามาเฝ้ารถเข็น บ๊ายบาย
แล้วก็ไปเวียดนามแล้วก็ บอย
ไม่คือกระโดดสูงมากฉันเริ่มมันมีระบายว่าตัวสูงได้แต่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 ให้ กระโดดมาโน
ไม่เอาจะกระโดดทำไมเนี่ย
ไม่พูด
กระโดดทำไมให้มันเจ็บเจ็บ ไม่เข้าใจ
เฮ้ยลาวามันมาไปฟู ทำไมดีลาวามาทำไม ถ้าเดินออกมาเลย มาแล้วเราให้ตรงนี้ค่ะ
ระวังหัว เดี๋ยวหัวโป๊ก โนอีก ไม่แตกนะแต่โน
ไม่ผัวห้ามโดนหัวนะ
คนเขาถือกระเป๋าเยอะแยะ
หยุดร้านอาหารไปเที่ยว
เฮ้ยคุณครูเรามา
ไปไหนคะทริปนี้
ไปเซี่ยงไฮ้ครับ
ไปกันที่เซี่ยงไฮ้นะคะ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไป
โหลดเสร็จแล้วหาของกินกันก่อน หาของกินก่อนใช่ไหม
ก็มีนะมีร้านไหนร้าน
เออ น่าจะใช่ กินกันก่อนขึ้นเครื่องนะ
เฮ้ยอันนี้ให้หมูโคตรเยอะเลยนะ ของมึงอ่ะ
ของเขาเป็นข้าวมัน
โคตรเยอะเลย เผ็ดกันใหญ่เผ็ดกันใหญ่
อร่อยไหม โหคนนั้นอร่อยสุดเลยเสื้อแดง
หนูอยากเอาตลาดเยอะแบบนี้เหรอตอนนี้มาเหมือนไงที่หนู
เออเอามือขึ้นมาลูกถูกต้องเก่ง
หมอนหล่นมาค่ะดำปี
มาที่มันเป็นสนามบิน ต้องมาตั้งหลายครั้งแล้วเราก็ขึ้นเครื่องบินเราก็ต้องมาสนามบิน ที่นี่หนูเคยมาที่ครั้งที่สอง ที่สองครั้ง
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะคะ
หาตุ่มเลยท้องไป
อะไรลูก
พูดสิ
ด้านนี้เราอะเราจะโดดไป ไปรอ รอท่านบินกันนะคะ นี่ค่ะ
แม่โนโน่สวัสดีครับ จะเป็นเกต
บายบายครับ
ไปภูค่ะบายบายกล้องหน่อย
泰国亚洲航空 F D 六一八航班飞往暹粒的旅客，您乘坐的航班已开始在二登机口登机，登机口登机，谢谢。
อืมแล้วหนึ่งคน เหลืออีกหนึ่งคน
ด่วน ขอบคุณค่ะ
พอมาถึงนู้นถึงจะเปิดโรมมิ่งนะ
Attention please. This is the final D one three.
เอ้ยหล่น
ไปเราจะไปถึงท่านบินนะคะ นี่ค่ะ
นอนลูกนอนโมโม โม ซ้ายดิซ้ายไม่เหรอ อ๋อนี่
นี่แม่ไปวะ ดันให้แม่ไปฟัง
โอ๊ยสะดุด
หมอนแม่ไปไหน ขออยู่ใคร
อยู่คอป้า นอนลูกนอนไปนอน อย่าตื่น
ตั้งค่ะ
我咱回家吃吧。
ตองมาหาม้าตอง
ตอนนี้เราอยู่ท่านบินนะคะ นี่ค่ะ นี่ข้างล่างจะสวยมาก มีสนามบินที่เราขึ้นมา มีแพนด้า เออแพนด้าไปที่แต่เมื่อกี้เลย อืม
นอนสบายคนเดียว
Inform you that the safety life vests are for emergency situations only. This is in compliance with International Civil Aviation Organization standards. We ask for your cooperation. Do not unwrap, tear, damage, or remove them from the aircraft. On behalf of Thai Lion Air, we appreciate your cooperation. Thank you.
เย้ ตอนนี้ก็ทานได้นะคะ
กินอะไรคะ
ขนมเจ
เขาจะเอาเหรอ
ไม่กินมันดื้อ ข้ามาแล้ว อืม รถถ้าบินแล้วจะได้รถมาบินแล้ว
ทางบริษัทครับในนามของสายการบินไทย
อะไร เราไม่ตาย
ทำไม
แต่ตอนหนูกลับมาอยู่เลย
เขาบอกไม่มีเลย
ถึงแล้วนะคะ ผ่านตมกันแล้วนะ
โป่งเราได้กี่ใบแล้วอะโป่งอะ
มีพาสปอร์ตแล้วก็ ก็ นั่งเลย
ตอนนี้
แล้วบอก
ตอนนั้น จะปิดแล้ว
เออเก็บแผ่นบอลดีนะ อ่าไม่เอา
มา
โอ้ เสียง ครับผม
เดือดเลยค่ะ
ของเราส่วนใหญ่อะจะนอนชั้นที่หนึ่งหมดเลย
จะเดินออกข้างนอกก็ได้หรือเราเข้าแปดชั้นชั้นสามแล้วก็เดินเชื่อมไปตึกนู้น
ไปก่อนนะไปภูมิหามา
ไปไปลูก
เร็วครับ
ไปกดไว้อ่ะลองเข้าไปลองเข้าไปก่อน
เอ้ยมีอีกอันหนึ่ง
เนี่ย
ครับครับ
เอามา
เข้าไปหน่อย ถ่ายท่าไงครับ เฮ้ย อาถ่ายงานจะได้จัง
ไม่ได้ไม่ได้
อืมลง
ปิด
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สามศูนย์
เราอยู่ที่
สอง
พัก
สองสามศูนย์
เราอยู่ที่โรงแรมค่ะ
ใช่อยู่ที่โรงแรม คนไหนอ่ะ
ฟ้านี่ตึกเอเหรอทำไมมันเขียนหกสองศูนย์หนึ่ง หรือว่าเลขเอคะ สองสามศูนย์
สองอะไรนะ
สองสามศูนย์
สามสองสาม
เข้าไปใช่ไหม
สองสามศูนย์
ใช่เข้าไปทางนี้แหละ
เออ
เขาบอกว่าชั้นสอง
ไปเลย
ไป
นี่แหละ มันมีถึงสองสามแปด
แจมลากแบบนี้ที่
นี่
อ๋อแม่เห็นแล้วเลขเออยู่ตรงนี้ อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่เลขหกนะ มันเป็น เอนะลูก เรานึกว่าเลขหก สุดทางเลยลูก
ไม่ ได้
ห้องเด็ก
ตัวจิ๋วแล้วตัวตัวจิ๋ว
รีบนอนเลยครับเหมือนก็จับมาอาบน้ำแล้วก็นอนเลย พรุ่งนี้ตื่นมาจะไม่
ตัวจิ๋วแล้วด้วย
นี่ลูก นี่สองสองแปดแล้วลูก
เก้าโมง
อันนี้สองสองแปด
ห้องน้ำ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องกัน ไหนห้องสวยไหม
ไปชมห้อง
หนูตอบไหนได้ไหม
ได้
ถ่ายตรงนี้ได้ไหม ไปนู่น
ไปวางไว้ที่เตียงกับมาไปเก็บ
นี่ค่ะวิสวย สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ เราไปดูวิวกันค่ะ ว่ามันเป็นอะไรไหม เอา วิวปวดไม่ได้ ตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำห้อง มันสวยไหม สวยมากเลยค่ะ
ของคือนะ
ป้าป๋ามันสวยไหม
告诉这个 spider，想要我的宝藏，就得和我决一死战。